สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับรายการน้าแฟรงค์ คุยกันวันเสาร์นะครับ วันนี้เจอกันในวันเสาร์ที่ 25 ธันวาคม 2564 Merry Christmas ครับ วันนี้เป็นวันเกิดของพระเยซูเจ้านะครับ แล้วก็ Merry แปลว่า ความสุขหรือว่าร่าเริง วันนี้ก็เป็นวันแห่งความสุขของชาวคริสเตียนนะครับ หรือว่า ชาวโลกที่นับถือศาสนาคริสต์ประเทศไทยเราก็เป็นพหุสังคมนะครับ เป็นเมืองที่รับวัฒนธรรมอะไรดีๆ แล้วก็ มีชาวไทยเป็นคริสต์ส่วนหนึ่ง เป็นพุทธเป็นมุสลิมนะครับ เราก็อยู่ด้วยความ สงบนะครับ อันนี้ก็ เป็นวันแห่งความสุขขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับ ประเทศไทยเราก็ มีการปรับวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงทุกเทศกาลนะครับน้าแฟรงก์ก็ มีส่วนร่วมเมื่อวานเขาก็ใส่สีเขียวสีแดงกันนะครับ เพื่อ รับโชครับความสุขนะครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ รอบสัปดาห์รอบเดือนที่ผ่านมานะครับน้าแฟรงก์ก็ได้เข้าไปอบรมหลักสูตรผู้ตรวจราชการระดับกรมนะครับ ก็จบหลักสูตรเรียบร้อยนะครับ ไปดูงานที่ภูเก็ต ก็ได้เห็นมิติของการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวไปดู ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไปดู การกำจัดขยะไปดูชุมชนท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็มาสรุปงานนำเสนอ ก็ถือว่าเป็นหลักสูตรที่ดีนะครับ ได้มีเพื่อนๆนะครับพี่ๆ36 คนนะครับ ก็เป็นกลุ่มเล็กๆแต่มีคุณภาพนะครับ ที่เราเป็นมิตรภาพและทำงานบูรณาการ ก็เป็นโครงการของสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมกับสำนักงานกพ.นะครับ ก็จบไปแล้วครับ ก็ได้ผ่านการประเมินนะครับ รับใบประกาศจากท่าน ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ก็กลับมาทำงานนะครับ ก็มารับ กลุ่มนะครับของแรงงานเพื่อสังคมนะครับ ของคุณชันศิลป์นะครับ มาติดตามข้อเรียกร้องด้านแรงงานนะครับ ในการที่จะพัฒนาเดี๋ยวนี้ก็ต้อง ราชการอย่างเดียวนะครับ อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงทางภาค ผู้นำแกนแรงงานก็อาจจะไปติดตามนะครับ มามีข้อแนะนำปรับปรุงมาแก้ไขปัญหา ก็มองในเชิงบวกว่าเราร่วมกันทำงานเพื่อแรงงาน นะครับ ก็ ผ่านพ้นไปนะครับ แล้วมีโอกาสได้ร่วมประชุม ศบคนะครับ เมื่อวานนี้ในการ conference นะครับ ก็เป็น กลไกของรัฐบาลนะครับ ในการที่จะมาประเมินสถานการณ์กระทรวงสาธารณสุขก็เป็นหลักนะครับ ทางสำนักนายกรัฐมนตรีและทุกภาคส่วนก็เป็นหลักนะครับ ก็มีการพูดถึงเทศกาลปีใหม่นะครับ การจัดงานปีใหม่ของแต่ละจังหวัดนะครับ ไม่ว่าภูเก็ตเชียงใหม่ ทางระยองนะครับ ทาง จังหวัดนครราชสีมานะครับ เมืองหลักๆนะครับ ก็ต้องมีมาตรการต่อไปเนี่ยยุค New Normal โดยเฉพาะไอ้เจ้าไวรัสตัวใหม่นะครับ โอไมครอนนะครับ ตอนนี้เริ่มมา กระจายในประเทศไทย เราต้องควบคุมให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการ์ดอย่าตกนะครับ ก็น้าแฟรงค์เองก็เตรียมตัวที่จะเดินทางกลับไป ภูมิลำเนานะครับ ไป โคราชไปอุดรนะครับ ปีนี้อุบลคงอาจจะไม่ได้ไปอาจต้องหลังปีใหม่ ก็ไปดูแลครอบครัวขอให้มีความสุขนะครับ อย่าลืมว่า สำคัญก็คือเราต้องมีความมั่นใจในตัวเองนะครับ ดูแลสุขภาพแล้วก็การอย่าตกยุคของโลกปัจจุบันโรคอุบัติใหม่มันเกิดขึ้นมาแต่เราต้องอยู่กับมันต่อไปนะครับ วันนี้ออกกำลังกายกันครับน้าแฟรงค์ยังอยู่ที่ สวนรถไฟนะครับ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ สวยงามก็เป็นประจำที่น้าแฟรงค์จะมาออกกำลังกาย เป็นประจำทุกอาทิตย์ถ้ามีเวลานะครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ